Why baby? 뭐가 문제야 baby?
สวัสดีค่ะ
Hey, what?
วันนี้มาร้านอะไรนะ Rabbit ที่ภูเก็ตพาน้องมังกรแล้วก็พี่ของขวัญเจเจของขวัญไหนเจเจของขวัญ
네가 날 싫어해 하는 걸 알아. 나는 서운해. 그런 날 왜 넌 못 이해해? You don't understand. 난 너를 좋아한다고.
ลิ้นจี่ปั่นค่ะ ลิ้นจี่ปั่น
그러는데 그럴수록 난 되게 섭섭해. Oh, I'm so sad. 그러니까 슬슬 let me come into your
맘 중요한 건 맘.
Hey.
결코 내 얼굴만 보고 좋아하는 거?
어? 아니 아니야.
날 미워하는 너의 날 이선 말투까지도 사랑하게 된 거 이겠네?
เดี๋ยวเราจะกินตำภูเก็ตตำภูเก็ตนะคะ
맘이
ใบชะพู ใบชะพูห่ออร่อยไหม
อืม
จริงเหรอ ยาย
อร่อย
ทำ <laughs> ทำกินที่บ้าน มันมีถั่วมีกุ้งแห้งแล้วก็ถั่วลิสง
อารมณ์คล้ายๆน้ำพริกกะปิเนาะ
อืมแล้วก็มีผักเครื่องเคียงมีแตงกวา นะคะ
อร่อยนะ
อืม อร่อย ร้อยแปดสิบบาท
Love is
간지럽게만 느껴지던 눈빛이 이제는 익숙하단 듯이 웃음 짓지. 그쪽으로 걸어가기만 하면 돼라고 친구들은 계속해서 날 부추기지만
มีเก็บค่าเข้ามาผู้ใหญ่หกสิบเด็กสี่สิบบาทแต่น้องมังกรฟรีนะคะถ้ากินครบเท่าไหร่นะห้าร้อยบาทขึ้นไปก็คือเข้าฟรีหนึ่งท่าน
너를 보며 웃잖아. 두 눈이 말하잖아. 너도 이렇게 대답해줘. Say yes, say yes. 너라서 좋아. 네가 날 울려도 좋아. 너는 나의 모든 전부니까. Love is true.
ฮะ bye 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 จุ๊บป่ายด้วยจุ๊บป่ายยังไงคะ จุ๊บป่าย <laughs> ชอบชอบ
요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 나
네 거인 듯 네 거 아닌 네 거 같은 나
때론 친구 같다는 말이 괜히 요즘 난 듣기 싫어졌어.
ว้าวตอนนี้อยู่สะพานสลิง bye bye ป๊าป๊าก่อน bye bye จุ๊บป่ายด้วยเออจุ๊บป่ายนะคะ
표현이 서툰 것도 잘못인가요? 나 차가운 도시의 따뜻한 여잔데 그냥 좋아한단 도 안 되는가요? 솔직하게 난 말하고 싶어요. 사라져 아니 사라지지 마. 내 맘을 보여줘 아니 보여주지 마. 하루 종일 머릿속에 네 미소만. 우리 그냥 한번 만나볼래요?
ดักเกิลสนุกอ๋อไปนู่นเหรอคะไปไหนคะไปไหนไปไหนคะอ๋อไปทางนี้อ๋อ แล้ว bye bye ยัง bye bye ยัง อ๋อ bye bye ด้วยจุ๊บ bye ยังคะจุ๊บ bye อ่ะสวัสดีด้วยค่ะเขาชอบตรงนี้
나 오늘부터 너랑 썸을 한번 타볼 거야. 너 매일매일 내게 전화도 할 거야. 밀가루 못 먹는 나를 달래서라도 너랑 맛있는 걸 먹으러 다닐 거야. 너무 sweet한 날 정말 달콤한 걸. 너무 sweet한 난 그냥 좋아한단 말도 안 되는가요? 솔직하게 난 말하고 싶어요. 사라져 아니 사라지지 마. 내 맘을 보여줘 아니 보여주지 마. 하루 종일 머릿속에 네 미소만. 우리 그냥 한번 만나볼래요. 나 오늘부터 너랑 썸을 한번 타볼 거야. 너 매일매일 내게 전화도 할 거야. 밀가루 못 먹는 나를 달래서라도 너랑 맛있는 걸 먹으러 다닐 거야. 사랑은 이렇게 생기는 게 아니겠어. 어쩌면 내 맘의 반쪽을 내게 걸어보는 건데 나는 오늘도 내게 잘 것만 같아도 난 한 번 더 너에게 다시 달려가 볼 거야.
โว้มาเข้ามาหาน้อง
나 오늘부 터 너랑 썸 을 한 번 타볼 거 야.
ไม่มีอาหารเลย สวัสดีครับ
나 매일 매일 내게 전화 도 할 거야.
สวัสดีครับ
매운 건 못 먹는 나를 달래서라도 너랑 맛있는 걸 먹으러 다닐 거야.
วันนี้เราก็จบทริปของวันอาทิตย์นะคะบ๊ายบายอากาศจะร้อนหน่อยค่ะแต่ก็โอเคมีกิจกรรมเยอะแยะเลยมีให้มีป้อนอาหารกระต่ายให้อาหารแพะแล้วก็มีปั่นปั่นอะไรอ่ะในน้ำอะค่ะปั่นเรือเป็ดในน้ำแล้วก็มีเอ่อมีม้าแคระมีกิจกรรมนั่งม้าแล้วก็มีโหนสลิงแล้วก็มีชิงช้า อาหารเขาอร่อยนะคะที่นี่แล้วก็กาแฟน้ำผลไม้อะไรพวกนี้ก็อร่อยดีค่ะลาไปก่อนเร็ว bye bye พี่ๆเขาก่อนเร็ว bye bye พี่ๆเขาก่อน bye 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 กัน เออชื่อ bye ด้วยเอาไปโอเค ไปขึ้นรถกันครับไปขึ้นรถกันครับไหนหมาหมาอยู่ไหนหมาไหนหมา
Anyone please? 제발 사랑 좀 줘요.
네가 날 싫어해 하는 걸 알아. 나는 서운해. 그런 날 왜 넌 못 이해해? You don't understand. 난 너를 좋아한다 고.
내가 뭘 잘못했는데 내게 왜 그러는데? 그럴수록 난 되게 섭섭해. Oh, I'm so sad. 그러니까 슬슬 let me come into your
맘 중요한 건 맘.
Hey.
결코 내 얼굴만 보고 좋아하는 거?
어? 아니 아니야.
날 미워하는 너의 날 이선 말투까지도 사랑하게 된 거 이게 내?